สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวิดีโอนี้นะคะ เจนมาแชร์วิธีนะคะ แล้วก็เป็นประสบการณ์หนึ่งที่เจนผ่านมาแล้วนะคะสำหรับคุณแม่ๆนะคะที่ทำโฮมสคูลนะคะแล้วก็มีปัญหาว่าเด็กๆเนี่ยเขาไม่ชอบเรียนภาษาไทย ยังอ่านภาษาไทยไม่ค่อยออกนะคะแล้วก็ เวลาเรียนก็จะมีปัญหากันนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะเจนก็เคยมีปัญหาแบบนี้มาก่อนนะคะ วันนี้เจนมาแชร์วิธีการหนึ่งนะคะสำหรับคุณแม่ๆนะคะที่เป็นคุณแม่ยุคใหม่ค่ะ เปิดโอกาสให้ตัวเองได้เรียนรู้กับเรื่องแบบนี้นะคะ ซึ่งในโลกแห่ง อนาคตของเด็กๆนะคะ จะเปลี่ยนไปหลังจากนี้มาก เพราะฉะนั้น ความขยันนะคะ สติปัญญา ความรู้ทักษะต่างๆ ที่เด็กๆเขาได้ มีประสบการณ์มาอย่างเดียวไม่พอนะคะ เราจำเป็นต้องดึงศักยภาพสูงสุดของเด็กออกมาใช้ออกมาพัฒนานะคะ วิธีการหนึ่งนะคะที่เราจะสามารถที่จะดึงศักยภาพของเด็กออกมาใช้และพัฒนาได้นั่นก็คือวิธีการ self talk นะคะเพื่อนๆการพูดกับตัวเองนะคะ การฝึกให้เด็กเขาพูดกับตัวเองนะคะ มีประโยชน์หลายอย่างและคำแบบไหนที่เราควรจะเขียนให้เขาอ่านและพูดคำแบบไหนที่ไม่ควรใช้คำแบบไหนที่ใช้แล้วให้พลังที่ใช้แล้วเด็กรู้สึก เด็กมีอารมณ์นะคะ ซึ่งตรงนี้เป็นคีย์สำคัญในการปลูกฝังจิตใต้สำนึก ปลูกฝังให้เด็กๆเขาคิดในมุมที่ต้องการในมุมที่เราต้องการที่จะให้เขาคิดตามเราหรือเชื่อตามเรานะคะ เราสามารถทำได้นะคะ และเด็กในวัยนี้นะคะเพื่อนๆในวัยประถม เขาก็สามารถที่จะเข้าใจเรื่องแบบนี้ได้แล้วนะคะ แค่คุณให้เวลา กับเขานะคะ แค่คุณศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ เรื่องแบบนี้จะเป็นเรื่องง่ายๆที่คุณเองนะคะ ก็สามารถสอนเด็กๆได้ด้วยตัวเองที่บ้านนะคะ แล้วก็ในส่วนของการฝึกพูดกับตัวเองนะคะเพื่อนๆ ช่วงเวลาที่ดีนะคะ ที่จะให้เด็กเขา ฝึกพูดกับตัวเองนะคะ จะมี2ช่วงนะคะเพื่อนๆก็คือเช้ากับก่อนนอนนะคะ ซึ่งบางบ้าน หากถ้าทำได้ทั้ง2เวลาจะดีมากสำหรับเด็กๆนะคะ แต่หากบ้านไหนทำไม่ได้ตอนเช้านะคะ ก็อาจจะเป็นก่อนนอนก็ได้นะคะ เป็นช่วงเวลาทองคำเลยนะคะเพื่อนๆ ก่อนที่เขาจะทำอย่างอื่น ก่อนที่เรื่องราวอย่างอื่นจะเข้ามาในหัวเขาให้ทำสิ่งนี้ก่อนเลยนะคะเพื่อนๆ การพูดกับตัวเองนะคะเพื่อนๆ คุณอาจจะใช้วิธีการเริ่มต้นโดยการที่คุณเขียนคำให้เขาฝึกอ่านนะคะ หลังจากสเต็ปนี้ผ่านไปแล้ว คุณอาจจะให้เขาฝึกเขียน นะคะ ประโยคเดิมนี่แหละค่ะ อ่านเขียน แล้วก็ให้เขาพูดแบบนี้ในทุกๆวันในเวลาเดิมๆนะคะทำบ่อยๆค่ะเพื่อนๆสิ่งนี้มันก็จะเป็นวินัยติดตัวเด็กๆนะคะและที่สำคัญนอกจากแค่อ่านภาษาไทยได้ไม่พอนะคะ การปลูกฝังนะคะให้เขามี mindset ที่ดีนะคะสิ่งนี้มันจะเป็นสิ่งหนึ่งนะคะที่หากถ้าคุณอยากจะรู้เพิ่มเติมคุณก็สามารถที่จะเรียนรู้เพิ่มเติมไปพร้อมกับเด็กๆได้นะคะและหากบ้านไหนนะคะชอบเรื่องราวเกี่ยวกับการฝึกลมหายใจ การฝึกสติการฝึกสมาธิ Brain Wave การบริหารสมองหรือแม้กระทั่งทำอย่างไรให้เราเข้าใจเรียนรู้และมีวิธีการอย่างไรในการดึงศักยภาพสูงสุดของเด็กมาใช้นั่นก็คือพลังแห่งจิตใต้สำนึกนะคะเพื่อนก็พบกับเจนช่องนี้ได้นะคะ TJ Academy เจนก็มาให้ความรู้นะคะรวมถึงแชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆกันนะคะ
ฉันกำลังเป็นเด็กที่เก่งขึ้น ฉันขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณทุกครั้งในชีวิตฉัน ฉันมีจิตใจที่ยอดเยี่ยม คิดแต่เรื่องดีๆ คิดแต่เรื่องดี สร้างไอเดียใหม่ๆ ฉันรู้สึก ตัวกับตัว ฉันรู้สึกดีกับตัวเอง ฉันมีความสุข ได้ อย่างสม่ำเสมอ ฉันรู้ว่าความสุขมาจากความคิด ฉันคิดสิ่งที่ดี ที่ให้พลัง ความสุข